สวัสดีทุกคนวันนี้เราพาเจ้าแมววัวนมของเรามาเล่นเต้นตีกลองอยู่ริมน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้เขาตีกลองกันเลย ตรงไหนเอ่ย
ขึ้นไม่ได้นะ เดี๋ยวเราให้เจ้า
นี่
ไดโนเสาร์ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวเขาก็ขึ้นได้นี่ขาเขาเร็วด้วย
ด้วย
ขาเร็ว 1 2 3 โอ้โหเร็วมากทุกคนดูนี่สิ
โอเค นี่เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า แมมมอส นี่เดินขึ้นมาจากโขดหินเลย นี่ นี่นะคะทุกคน มาเล่นน้ำตกกันกับเราด้วยนะ เย้ ว้าว มีช้างด้วยนะ ช้าง แอฟริกา นี่เขาไม่อยากเล่นน้ำแล้วเขาอยากปีนขึ้นมาได้หรือเปล่า เย้ย โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย